สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาต่อนะคะในส่วนของ Hunter x Hunter อีกรอบหนึ่ง <laughs> เพิ่งมาเห็นตอนกี่โมงอ่ะ มีน้องเข้ามาเมนบอกว่าพี่สุ่มชุดสูทให้หน่อย เอ๊ะเราก็งงชุดสูทอะไรวะ อ๋อมันเข้ามาแล้วนะคะ ตรงกิจกรรม มาให้ได้สุ่มกันนะคะระยะเวลาวันนี้จนถึงวันที่ 18 เดือนสิงหา อันนี้จะเป็นภารกิจประจำวันนะคะจะรีเซ็ตทุกวันเลย วันหนึ่งก็จะได้ 3 ใบนะในการสุ่มทั่วไป จะเป็นทางด้านของการสุ่มฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นแบบเสีย UC ถ้าไม่ได้ก็แลกเอานะคะ โอ้โห ใช้เยอะมากนะ 1,200 รถ 600 เลยนะคะ มีให้สุ่มครั้งแรกของวัน 10 UC นะคะ 10 ครั้ง 180 UC วงทรายนี่มีรูปโปรไฟล์นะ แล้วก็กรอบรูปด้วยนะคะ มีตังก็ซื้อไม่ได้ด้วยนะเนี่ย เพราะว่าใช้บัตรนะคะ จากภารกิจประจำวันที่ได้วันละ 3 บัตรนะ เอามาสุ่ม โอ้โห ถ้าสุ่มไม่ได้ก็คือไม่ได้นี่เหรอ สามารถเก็บบัตรสุ่มนะคะ 10 อันค่อยสุ่มทีเดียวก็ได้นะ หมดแล้ว 10 UC ของวันนะคะ มันไม่มีให้กดข้ามด้วยนะ โอ้โห แล้วถ้าเราสุ่มไปเยอะอะ 10 ครั้งนะคะ 180 UC ดูดิมันช้า เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวทุกคน มันได้ทั้งชุดแล้วก็สกินรถ อันนี้คือครบแล้วนะคะ ใช่ไหม <laughs> ใช่เปล่าวะ เฮ้ย <laughs> น่าเกลียดมากเลยหัวเราะ ก็คือจบแล้วนะคะ 190 UC <laughs> ก็ได้แล้วนะคะ ก็พอเลยละกันนะคะ ขอจบการสุ่มเพียงเท่านี้ สกินรถสีเขียวเลย เขียวแบบเขียวเขียวนะคะ Lamborghini มาแล้วเนาะ ขอให้ไม่เกลือกันด้วยนะคะสำหรับ Lamborghini สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวดูหน้ากันแบบชัดๆก่อนนะคะ รีวิวสักนิดสักหน่อย งานดีอยู่นะ ยังไงก็ไปสุ่มกันนะคะ